การประกาศเข้าร่วมโครงการ CAC ของบริษัท นะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนมากกับพนักงานทุกระดับว่าบริษัทมีการปฏิบัติในการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจังนะสร้างจิตสำนึก สร้างวัฒนธรรม นะที่กล้าปฏิเสธทุจริตทุกระดับเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดคอร์รัปชันในองค์กร ผมศิริชัย ฉันทชัยวัฒน์ กรรมการผู้จัดการของบริษัท JJ Advanced Product ประเทศไทย บริษัทเราเป็นผู้นำเข้าสินค้าประเภทโลหะทน อุณหภูมิสูง ทนกัดกร่อนสูง ให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า แล้วก็อุตสาหกรรมขุดเจาะน้ำมัน ในช่วงที่ประเทศถูกกระทบโดยโรคโควิดนะฮะพนักงานต่างๆเนี่ยรวมทั้งของลูกค้าด้วยได้ลดกิจกรรมทางด้านธุรกิจลงพอสมควร เพราะว่าอย่างที่ทราบกันทุกคนก็ work from home กันหมด ส่วนลูกค้าเนี่ยของเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีขนาดใหญ่ของประเทศ เนื่องจากทั่วโลกอยู่ในสภาวะล็อกดาวน์กันหมด ความต้องการผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี ย่อมลดลงตามกัน กิจกรรมธุรกิจแต่ละด้านก็ได้ลดลงนะเป็นเงาตามตัวไปด้วย ดังนั้นผลกระทบนะต่อกำไรของบริษัทไม่ได้มาก แม้ยอดขายจะลดลงมากพอสมควร เมื่อเทียบกับในยามปกติ ดังนั้นผลกระทบโดยตรงจะไม่ค่อยรุนแรง ส่วนใหญ่จะเป็นทางอ้อมเนื่องจากลูกค้าของเราเนี่ยลดกิจกรรมด้านธุรกิจลงด้วย นะบริษัทมีจุดยืนทางด้าน Business Ethics อยู่ 6 ด้านด้วยกัน นะคือความรับผิดชอบ ต่อลูกค้า ต่อพนักงาน ต่อผู้ถือหุ้น ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อสารสนเทศและข้อมูล และท้ายสุดคือจุดยืนทางด้านต่อต้านคอร์รัปชันสำหรับแนวทางด้านต่อต้านคอร์รัปชันนั้น บริษัทได้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนและความมุ่งมั่นในการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มตั้งแต่มีการกำหนดนโยบาย ระเบียบบริษัทที่ชัดเจน จัดให้มีระบบการควบคุมภายใน ปฏิบัติพร้อมเพรียงกันในทุกระดับตั้งแต่ระดับ บริหารจนถึงระดับพนักงาน โดยเฉพาะจุด ที่มีการสุ่มเสี่ยงการทุจริตคอร์รัปชันส่งผลให้บริษัทได้รับรางวัลธรรมาภิบาลระดับจังหวัดจากกรมพัฒนาธุรกิจในปี 2561 และต่อมารางวัลธรรมาภิบาลระดับประเทศในปี 2562 ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้าจากองค์กรทั้งในประเทศและต่างประเทศ การตัดสินใจเข้าร่วม CAC เกิดจากเหตุผล หลายด้านด้วยกันนะฮะคือภายนอก และภายในสำหรับภายนอกเนี่ยการผ่านการรับรองของ CAC เป็นการสะท้อนให้กับคู่ค้าและสังคม เล็งเห็นว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นในการ ทำธุรกิจที่โปร่งใส นอกจากนั้น การเข้าร่วมโครงการ CAC ช่วยเพิ่มโอกาสธุรกิจให้กับบริษัท ซึ่งคู่ค้าของบริษัทส่วนใหญ่ จะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และผ่านการรับรองของ CAC ดังนั้นในการทำธุรกิจบริษัทเหล่านี้จะพิจารณาทำธุรกิจกับคู่ค้าที่ได้ผ่านการรับรอง CAC หรืออาจจะพิจารณาให้สิทธิประโยชน์พิเศษเพิ่มเติมกับคู่ค้าที่ผ่าน CAC นอกจากเพิ่มโอกาสทางด้านธุรกิจแล้ว การเข้าร่วมโครงการ CAC ยังช่วยให้ลดต้นทุนทางธุรกิจได้ด้วย หลังจากผ่านการรับรอง CAC แล้ว มีธนาคารหลายแห่ง ได้นำเสนอสินเชื่อในอัตราค่อนข้างต่ำ ให้กับทางบริษัท เป็นการช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ของบริษัทมากขึ้น การประกาศเข้าร่วมโครงการ CAC ของบริษัท นะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนมากกับพนักงานทุกระดับว่าบริษัทมีการปฏิบัติในการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจัง บริษัทนำแนวทางของ CAC มาเป็นเครื่องมือในการสร้างระบบการควบคุมภายในนะเพื่อป้องกันปัญหา คอร์รัปชัน นะสร้างจิตสำนึก สร้างวัฒนธรรม นะที่กล้าปฏิเสธทุจริตทุกระดับเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดคอร์รัปชันในองค์กร หลังจากบริษัทได้รับการรับรอง CAC นะได้พบว่าพนักงานมีความตระหนักในเรื่องปัญหาคอร์รัปชัน มากขึ้น มีมุมมองเดียวกับบริษัท ที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการต่อต้านคอร์รัปชัน สุดท้ายนี้บริษัทมีแผนในอนาคตร่วมกับ CAC ที่จะขยายผลด้านต่อต้านคอร์รัปชันไปยังคู่ค้าและไปยังผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วน ในการชักชวนให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาไปสู่เป็นประเทศที่ปราศจากคอร์รัปชันในอนาคต